เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT และก็เกม Genshin Impact นะครับและวันนี้เราก็มีตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แกะกล่องเลยและเรียกได้ว่ากอบกู้ชื่อเสียงธาตุหินกลับมาพอสมควรเลยนะครับซึ่งในตอนแรกอะผมเห็น teaser ของน้องและดูไปก็บ่นในใจไปครับว่าแบบเฮ้ยอะไรวะตัวหินอีกแล้วเหรอบวกกับได้ยินหลายๆคนแซวนะครับว่าตู้กาชาตู้นี้มันตู้4ดาวไม่ใช่ตู้5ดาวบางคนก็บอกว่า5ดาวมันเป็น NPC บางคนก็บอกว่าอ้าวตู้นี้มี5ดาวด้วยเหรอในใจผมก็แบบโอ้โหถ้าจะดูถูกดูแคลนขนาดนี้ไหนว่าผมขอลองสักหน่อยสิว่ามันจะแย่ขนาดนั้นเชียวหรือและก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงน้อง Albedo เจ้าชายอินดี้ดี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  ไปฮะเราไปรู้จักความอินดี้ของน้องกัน เริ่มแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักน้องกันก่อนละกันนะครับสำหรับหัวหน้าทีมสืบสวนแห่งกองอัศวินฟาวเนียสผู้เชี่ยวชาญในการเล่นแร่แปรธาตุคนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เชี่ยวชาญในการออกรบหรือว่าใช้แรงนะครับแต่น้องก็เป็นแนวหลังที่ช่วยสนับสนุน damage ให้กับทีมได้อย่างดีเลยนั่นก็เพราะว่า skill E ของน้องนะครับที่ชื่อว่า Solar Isotoma นั่นเองโดยที่การใช้ skill E ของน้องเนี่ยจะเป็นการเรียกดอกไม้ธาตุหินออกมาวางไว้ที่พื้นนะครับซึ่งเจ้าดอกไม้อันนี้จะสร้างอาณาเขตไว้รอบตัวมันเองและศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตนี้นะครับเวลาโดนโจมตีเนี่ยเจ้าดอกไม้อันนี้นะครับจะทำ damage เสริมเป็นธาตุหินตามค่าป้องกันของ Albedo เพราะฉะนั้นแล้วนะครับยิ่งค่าป้องกันของน้อง Albedo มีมากเท่าไหร่ skill E ของน้องก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นซึ่งเอฟเฟกต์การสร้าง damage นี้จะเกิดขึ้นได้ทุก2วิและดอกไม้ก็อยู่ได้นานถึง30วิเลยนะครับและแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเราต้องการที่จะรีด damage จาก skill นี้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราก็ต้องจำกัดพื้นที่ให้มอนอยู่แต่ในวงเท่านั้นซึ่งก็โชคดีนะครับที่ skill ของน้องเนี่ยสามารถ combo ได้กับการรวบมอนของธาตุลมได้อย่างดีเลยยังครับยังไม่หมดยังมีข้อดีอีกสำหรับ Solar Isotoma ของน้อง Albedo เนี่ยตัวละครทุกตัวย้ำว่าทุกตัวนะครับสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยา damage จากดอกไม้ได้หมดเลยขอแค่ monster อยู่ในวงของดอกไม้เท่านั้นเองแหมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าน้อง Albedo เนี่ยคือ Sup damage ที่แท้ true และ Solar Isotoma ยังเพิ่มความรุนแรงได้อีกจากพรสวรรค์ติดตัวในการเลื่อนขั้นครั้งที่1นั่นเองครับและดอกไม้ที่น้อง Albedo แปะไว้ที่พื้นก็ไม่ได้มีประโยชน์แค่เป็นวัตถุทางหินอย่างเดียวมันยังทำหน้าที่เป็นลิฟต์ให้เราได้ด้วยนะครับโอ้โหจัดหนักขนาดนี้ยกให้เป็น5ดาวธาตุหิน of the year เลยได้ไหมต่อไปก็ท่าไม้ตายของน้องนะครับซึ่งขอเรียกสั้นๆว่า Tectonic Tide แล้วกันโดยที่ท่าไม้ตายของน้องนะครับจะเป็นการระเบิดคริสตัลธาตุหินและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอย่างรุนแรงเลยนะครับแต่ความแรงแค่นี้มันยังไม่พอครับยังเสริมได้อีกเพียงแค่ก่อนใช้งานท่าไม้ตายเนี่ยให้เราวาง Solar Isotoma หรือว่า skill E ของน้องไปก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราใช้ท่าไม้ตายเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าดอกไม้ที่เราวางไว้ตอนแรกนะครับจะทำ damage เสริมอีก7ครั้งภายในอาณาเขตของมันนั่นเองฟังแค่นี้ว่าสุดแล้วนะครับการใช้พลังงานธาตุและ cooldown ยังสุดกว่าอีกเพราะว่าท่าไม้ตายของน้องนะครับมี cooldown แค่12วิ และใช้พลังงานน้อยมากๆแค่ 40 หน่วยเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าถ้ามีของฟื้นฟูพลังงานธาตุระดับหนึ่งก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้โคตรบ่อยเลยนะฮะ และท่าไม้ตายนี้ก็มีพรสวรรค์ติดตัวเหมือนกัน ซึ่งเอฟเฟกต์ของมันนี่ก็โห for team มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่มความชำนาญธาตุได้สูงถึง 125 หน่วยเลยนะ ส่งน้องมาดีขนาดนี้จะไม่มีติด ID ไว้เลยก็จะใจร้ายไปหน่อยมั้งครับ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดของหัวหน้าทีมสืบสวนของเราน้อง Albedo นั่นเองครับ ต่อไปเราก็มาดูกันนะครับว่าน้องจะเหมาะกับอาวุธและก็อุปกรณ์สวมใส่แบบไหน เริ่มแรกที่อาวุธนะครับสำหรับอาวุธที่น้อง Albedo ควรสวมใส่เนี่ยก็ควรที่จะเป็นการส่งเสริมให้ skill ของน้องนั้นแรงขึ้น ซึ่งพอจั่วหัวมาขนาดนี้แล้วนะครับอาวุธ Festering Desire ที่ได้จาก quest เนี่ยก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าการขัดเกลาของดาบเนี่ยทำให้ skill ธาตุของเราแรงขึ้น แถมมีอัตราติดคีที่มากขึ้นด้วย หรือจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือ Harbinger of Dawn นั่นเอง ถึงแม้ว่าดาบนี้จะเป็นอาวุธแค่ 3 ดาว แต่ว่า Op 2และการขัดเกลาที่เหมาะกับ Albedo มากๆทำให้ดาบนี้เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งครับ เพราะว่าตามหลักการใช้งานของ Albedo เนี่ยก็คือเรียกออกมาใช้ skill E แล้วก็เรียกตัวอื่นออกมาแทน เพราะอย่างนี้แล้วเลือดของ Albedo ก็แทบจะไม่ลดเลยถูกไหมครับทำให้การขัดเกลาของดาบติดตลอดเวลานั่นเอง ต่อไปก็เป็นในส่วนของ Artifact นะครับ ซึ่ง Artifact ที่เหมาะกับน้องในตำแหน่ง Sup DPS เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอันไหนดีไปกว่า Archaic Petra แล้ว เพราะว่าเซตนี้นะครับสามารถเพิ่ม damage ธาตุหินได้สูงถึง 15% และถ้าเราเก็บผลึกธาตุที่ตรงกับตัว DPS หลักของเราแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ตัว DPS หลักของเรานะครับสามารถ boost damage ได้อย่างมหาศาลเลยนะ แต่ตรงนี้ก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคนที่ใส่เซตนี้จะต้องเก็บเท่านั้น ซึ่งก็คือ Albedo เนี่ยต้องเป็นคนเก็บผลึกธาตุเอฟเฟกต์เซตนี้มันถึงจะเกิดนะครับ และจุดอ่อนของเซตนี้นะครับก็คือถ้าสมมุติเราไปเจอตัว monster ที่มันมีธาตุติดตัวอยู่แล้ว แล้วพอเราทำให้ผลึกธาตุมันตกแล้วเนี่ยผลึกธาตุมันก็จะเป็นผลึกธาตุเดียวกับมอนนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับตัว DPS หลักของเราก็ได้ และถ้าหากเราต้องการที่จะหลีกเลี่ยงจุดบอดตรงนี้นะครับผมก็แนะนำให้ใส่ Archaic Petra ผสมกับ Noblesse แทนก็ได้ครับและ option ที่ควรสวมใส่นะครับในส่วนของนาฬิกาทรายเนี่ยควรจะใส่เป็นเพิ่มค่าพลังป้องกัน และในส่วนถ้วยนะครับก็ควรจะเป็นโบนัส damage ธาตุหิน และในส่วนมงกุฎก็คงเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าค่าตรงไหนมันยังน้อยอยู่ก็เพิ่มตรงนั้นไปแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราคี damage หรือแม้กระทั่งค่าป้องกันก็ได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวที่น่าจะอัพมากที่สุดก็คือกลุ่มดาวระดับ 2 นั่นเองครับ เอฟเฟกก็คือประมาณว่าถ้าเรากาง skill E ไปแล้วเนี่ย แล้วเราทำให้เกิด damage เสริมจาก skill E อันนี้ได้ 1 ครั้ง ก็จะเป็นการแปะ mark Fatal Reckoning ไว้ 1 ครั้ง ซึ่ง mark อันนี้อยู่ได้ 30 วินะครับ และ stack ได้สูงสุด 4 ครั้ง เมื่อเรา stack mark ได้จนหนำใจแล้วเนี่ย ให้เราใช้ท่าไม้ตายนะครับ เพราะว่าท่าไม้ตายของเรานะครับ จะเป็นการระเบิด mark ที่เราแปะไว้กับศัตรูทั้งหมด ซึ่งความเสียหายเพิ่มอันนี้นะครับ จะคิดตามขั้นนะครับ แต่ละขั้นเนี่ยอยู่ที่ 30% ของพลังป้องกันของ Albedo ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าสมมุติเรา stack ได้ครบ 4 ครั้งเนี่ย เราสามารถทำ damage เสริมได้สูงถึง 120% ของพลังป้องกันของ Albedo เลยนะ และก่อนจะอัพกลุ่มดาวนะครับ ก็อย่าลืมเช็คกระเป๋าตังค์ตัวเองไว้ด้วยละกันนะฮะ สุดท้ายนะครับก็ขอพูดถึงทีมบิวแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่า Albedo เนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกทีมทุกตัวละครเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ทุกตัวละครของเรานะครับ สามารถทำให้ skill E ของน้อง Albedo เนี่ยเกิด damage ได้หมดเลย แต่ถ้าหากเราต้องการดึงความสามารถของน้อง Albedo มาใช้อย่างสูงสุดแล้วแล้วก็ทางที่ดีนะครับ ควรจะจับน้อง Albedo เนี่ยไปอยู่กับทีมที่สามารถสร้าง combo ละลายหรือว่า combo ระเหยได้ละกัน เพราะว่าอย่าลืมนะครับ skill เลื่อนขั้นครั้งที่ 2 ของน้องเนี่ยหลังจากที่เราใช้ท่าไม้ตายของน้อง Albedo ไปแล้ว ตัวละครใกล้ๆสามารถเพิ่มค่าความชำนาญธาตุได้สูงถึง 125 หน่วยเลยนะ และในเมื่อค่าความชำนาญธาตุโดน boost ขึ้นมาเนี่ย damage จากการระเหยและการละลายก็ย่อมแรงขึ้นแน่นอน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของน้อง Albedo หัวหน้าทีมสืบสวนแห่งกองอัศวินฟาวเนียสของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละคร 5 ดาวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ และเพื่อนๆล่ะครับ สนใจที่จะมีน้องไว้ใน ID หรือเปล่า หรือว่าหวังตัวละคร 4 ดาวตัวอื่นมากกว่า ก็คอมเมนต์มาคุยขำๆกันได้นะครับ และก็ฝากเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม AXiiT ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ